ตีตั๋วลงซีคอนบางแค แต่มาเดอะมอลล์ เดี๋ยวเราต้องจ่ายตังค์เพิ่มก่อน น้องพี่ตีตั๋วไปเดอะ อ่า ซีคอน แต่ว่าพี่มาลงหลักสอง ต้องจ่ายตังค์เพิ่ม
จะลง จะลงหลักสองเลยครับ
ใช่ใช่พี่พี่มาจากวัดมังกร
อ่าครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราจ่ายตังค์เพิ่มก่อน ติดต่อเจ้าหน้าที่นะคะ เขาจัดการให้ อลิจะมาจากวัดมังกรค่ะ ไปถ่ายวิดีโอนะคะ แล้วก็จะมา อ่า เดอะมอลล์บางแค แต่ว่าไปตีตั๋วลงซีคอน น้องพี่ขอจ่ายตังค์เพิ่ม
สาม สามหนึ่งครับ
เพิ่มอีกห้าบาทค่ะเพื่อนๆ ก็เขาเลยมาสอง สองสถานีอ่ะ ขอบคุณค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปหยอดต่อ ขอบคุณนะคะ
ครับ
ออก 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 <laughs> ยังจะออกช่องผิดอีก นี่ เนี่ยฮะ ได้ตั๋วใหม่มาค่ะ แล้วก็ อ่ะ หยอดเลยค่ะ คืนเข้าไป เรียบร้อย <laughs> มาสู่เดอะมอลล์บางแคได้แล้วค่ะเพื่อนๆ ถ้าสมมุติว่าเรา อ่า หยอด อ่า ซื้อตั๋วผิดนะคะ ไม่ต้องกลัว จะไปลงสถานีไหนก็ไปลงได้เลยค่ะ ถ้า ถ้าเราไปลงสถานีที่เขาถูกกว่านะคะ อ่า เราก็ไม่ได้ตังค์คืน แต่ถ้าเราจะไปลงสถานีที่แพงกว่าเนี่ย ก็คือเราจะออกไม่ได้นะคะ ประตูไม่เปิด เราก็ต้องติดต่อเจ้าหน้าที่นะคะ ลิเคย ลิเคยหยอด อ่า เป็นใบบัตรของ บี ที เอส อะนะคะ เสียบเข้าไปอะ เป็นการ์ดอะนะคะ มันพุ่งออกมาเลย